เพื่อนๆ ใครเคยกินบ้างหมึกกรุบหมึกกรุบบอกเลยว่าอร่อยมาก กินแล้วหยุดไม่ได้เลย ยี่ห้อนี้คือสุดมากค่ะเพื่อนๆ มีห่อสีส้มและห่อสีแดงเราเลือกแบบเผ็ดที่สุดคือสีแดง หนึ่งแพ็คเขาก็จะมีหกห่อแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นคำเป็นคำอร่อยมากเลยนะ ซองเล็กๆ แบบพอดีคำแบบนี้กรุบกรุบกรอบกรอบมาก ก็คือ texture เนี่ยเหมาะกับสายเคี้ยวมากค่ะเพื่อน แบบเพลินขั้นสุดเลยเนี่ยเนี่ยกรุบกรอบมากรสชาติดีเวอร์นี่ทุกคนอร่อยมากค่ะยังไม่ทันได้กดไปกดกันเลยนะ นี่ อืม
แบ
อร่อยมาก
แบ
อืม
แบ
เอ้ลุง
แบ
หม่าล่า spicy no ไม่กินค่ะ
อามานี่อันนี้
อืม อืม
อีอ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ลูกบอกอ่ะอ่ะ
อ่ะ
กดในตะกร้าได้แล้วนะ